งัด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 เอ๊ะ จึบจึบจึบ จ๊ะเอ๊ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่ ก็พังปีใหม่ Channel จ๊ะ จ๊ะเอ๊ะ ฮ่าฮ่าคิดถึงกันไหม เฮ้ ไม่ได้มาหาตั้งหลายวันเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้มาหาน้องนโมนะคะ นี่เลยได้เลยได้เลย มาเลยมาเลยมาเลย อืออือเพื่อนเพื่อนมาอ่อนกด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  สวัสดีครับก่อนนะ ใส่สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนเฮ้ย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 จับหัวบ่ได้ตอนนี้เฮ้ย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  เฮ้ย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 พุดะพุดะอ่ะอ่ะสิไปใส่ สิดึงไปใส่ มือหน่อยนี่หืม หืม จักจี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 เด็กน้อย กินอีหยังจบจบอยู่ฮะ กินอะไรครับ เฮ้ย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  เฮ้ย แต่เล่นแต่เล่นแต่เล่น บางคนไปเล่นดินมาไล่ทำทาย ไปถูต้นไม้ไหมคะ ไล่หมดเลย ฮึ ฮึ เพื่อถอยมาหาคนหยอก คือบ่นอน หืม <laughs> ห้ามจับหัวห้ามจับหัว ไอ้ใส่ไอ้ จับเบิ้งเอ้ยจะกอดมือหน่อยมือหน่อยมือหน่อยก็กอดเฮา มือหน่อยกอดเฮา ไปใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาบอลมาให้เล่นก่อน เล่นบ่เล่นบอลบ่ นอนแล้วนอนแล้ว นอนเล่นบ่ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มีอะไรมาให้ มีอะไรมาให้นี่ มาเร็วมาเร็วเออเออ มาขึ้นมาเร็วเร็ว ขึ้นมาเฮ้ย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  มีเพื่อนมาเล่นด้วยมีเพื่อนมาเล่นด้วยครับ มีเพื่อนมาเล่นด้วยครับ ไหมครับเพื่อน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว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 เอาเอาพี่ม้าเขียว พี่ม้าเขียวกับน้องนโม เอือเอือเอือ เฮ้ยมาที่กี่คนนะมาที่กี่ทางมาที่กี่ทางเฮ้ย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  โย่ มาขี้ทางมาขี้ทาง ไอ้ ตกแล้ว จังไหน พูดอ่ะ นี่ อือหืออือหืออือหือ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ทำอะไรครับ มันโมเมน นมเลยนั้นไปดูดจวบจวบอยู่ มันไม่ใช่เต้าแม่โมนะ เฮ้ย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 นอนเล่นแล้วครับนอนเล่นแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ผมได้เพื่อนเล่นนะครับ ผมมีเพื่อนเล่นนะครับ โอ้โห ท่ากกไข่นะคะท่ากกไข่นะคะ พูดนะเสียงดูดไหมจวบจวบบัดหนึ่ง อุ๊ย ดูดหู ดูดหูมา อุ๊ย มันโมเมนเต่าได้นะ อุ๊ยจ้ะ คุกเข่าดูดอย่างดีเลยนะคะดูดู <laughs> เสียงดังจบจบเลย จบจบ เฮ้ยเฮ้ย มันคือบ่มีน้ำวะ มันคือบ่มีน้ำวะ หืม ไอ้เสือไอ้เสือไอ้ ไอ้เสือ เฮ้ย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  เอ้ยรับแท้บัดนี้เฮ้ยเสียงแม่เฮ้ยอะ นะโมกับ กับม้าคู่ใจนะคะ ม้าสีเขียวคู่ใจ ดูดูดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คุกเข่าคุกเข่า อ่ะนอนลงดีๆนอนลงดีๆ อ่ะเร็วๆอู้เขิมแล้วอู้สิรับแล้ว อู้จะหลับแล้ว ตาจะหลับแล้วนะคะเคลิ้มแล้ว กำลังเคลิ้มเลย โอ้ฟินมากพุดอะ ฟินมากเลยครับ เคลิ้มเลย หลับบอ หลับบอครับ หลับบ่ครับ มีของเล่นแล้ว แนวหล่อนอนตัวนี้ เออต้องเอาของเล่นมาให้เด็กน้อยเล่นครับ เอามาให้เล่นก่อนนอนนะครับ จะหลับไม่หลับ จะหลับไม่หลับ <laughs> อุ้ยคานมาแล้วอุ้ยคานมาแล้ว <laughs> อุ้ยอุ้ย คุกเข่ามาแล้วคุกเข่ามาแล้วเต็มจอเลยบัดนี้เอ๊ะอย่ารอบัดนี้ เต็มจออึ้งลืงเลย อะไรอะไรอะไร อะไรอะไร มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ มาแล้วครับไปไหนต่อครับไปแล้วครับ โอ้ ไปแล้วได้พี่ม้าไปแล้ว อย่าเอาออกข้างนอกได้ มันสิเก็บเอาบ่ได้เด้ หอบเอา เออถือไป เออถือไป ถือไป เออถือไป ไปแล้วไปแล้วจะเอาไปไหน เอาไปเล่นในโฮมเร็วเร็วเร็ว เออไปเข้าร่มเข้าร่ม ไปถือไปไปเล่นในร่มเลย เออ เออเออเออเอาพยายาม ความพยายามของเด็กน้อย เออเก่งมาก ไปเลย เออ ถือไปถือไป ไปไปไป ไปไปไป ไปแล้ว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  อุ๊ยอุ๊ย ไปเลยนะคะ จะเอาไปไหนนะคะ โอ้โหคุก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ ว่า ถ้าเกิดว่าได้ไปโรงเรียนไปอยู่กับพี่ดาวนี่โหคงจะเก่งมากนะเนี่ย ขนาดว่าไม่ค่อยได้ไปหาพี่ดาวนะ ยังได้ท่าคุกเข่ามาเลยพูดพูดพูดเสียไปให้พ่อหมุนติ เออ ถือไปให้พ่อหมุนเล่นน้ำบ่ เอามาพี่มาพี่มาพี่ ไปแล้วไปแล้วไปหาพ่อหมุนดีกว่าว่าสัน ไปแล้วถือไปแล้วโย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  โอ้ไปหาพ่อหมุนนี่ลี เฮ้ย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  ไปไหนอีก แน่ ไปแล้วไปแล้วเอาไปมาตัวนี้มอมียัง เอา เอาแล้วหอบขึ้นแล้วโอ้ <laughs> ปาโตปาโต โอ้ พูดอะพูดอะพูดอะเอาไปพ่อหมุนเล่นน้ำแต่ เอาไหมพ่อหมุนเล่นน้ำเร็วเร็วเร็ว เฮ้ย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  เออนี่กกไว้ก่อน นี่ กกไว้เลย เอารับเลยบัดนี้รับเลย รับเลยโอ้สิเอาหมุนโอ้สิเอาหมุนหัว สุดยอดสุดยอดเลย ตัวโตขึ้นมากแล้วนะคะ ไม่ค่อยได้มาหาหลายวันแล้ว สิเป็นบ่าวละตัวนี่ บ่ไปเล่นกับพี่ปีแน่ ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว <laughs> ฉลาดนะเบิ่ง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 กัดเลย เฮ้ยเฮ้ยว้า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เตะไปแล้วไปแล้ว ฮึ หมูจุดกูดบ่ เฮ็ดจังได ตีลังกาทวน ท่ากบท่ากบในตำนานมาอีกแล้วไปข้านไปเลย เออข้านไป โอ้นโมตัวยาวนะคะนโม มึงส่งคือสิสูงอยู่ดอกคันนี่นโมนี่ ดูแล้วนะฮะ น่าจะสูงนะคะนโม ไปวะ ดักดูดดักดูดตูดโดดตูดดง ดงตูดไปแล้วไปแล้ว ว่าไงว่าไง จะล้มไม่ล้มจะนอนไม่นอน จะล้มตัวลงนอนติชโอ้ หลับแล้วครับ นอนเล่นดีกว่า เฮ้ย ติช อืมอืมมึงท่านะคะ ดูท่านะคะท่านะคะ อย่าเล่นไม่อย่าเล่นไม่ พุ่นน่ะแนวเขาให้เล่นพุ่นน่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปน่ารักน่ารักนะคะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ ได้ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า เอาเอาเอา อืมอืม อืมติช <laughs> ลีลาคักที่นอนก็ได้ โอ้โหมีการยกกาโชอีกโย่